กัดแล้วครับมาแล้วครับตัวแรก กัดครับโอ้ยไซโลครับไซโลครับไซโลครับ โดนเยอะครับโอ้ยไซโลครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับมาตัวแล้วครับโอ้ยอยู่แล้วครับโอ้ย มาแต้มครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกของวันวันใหม่นะครับ อ่าส้มมีส้มครับผลงานอีส้มอีกแล้วครับ ไซส์พอดีพอดีแล้วครับ ครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับอ่าเฉียดโลครับตัวนี้ เฉียดโลครับ เดิมๆครับอีส้มครับของดีเมืองเพชรนะครับ ก็ยังใช้สีดำอยู่เหมือนเดิมนะครับ เต็มปากเต็มคำครับสภาพมาแล้วครับแต้มที่สามครับโอ้ยส้มส้มครับ วันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีหมายก็ดีนะครับเหยื่อก็ดี แต้มก็สวยครับอ่า
กัดแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับว้าลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับโอ้โห หมายเดิมอีกแล้วครับ โอ้โหขึ้นก่อนครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดอ้าวโหไซส์สวยแล้วครับ ครับแต้มแรกก็มาแล้วครับเนี่ยครับให้ตีตามหญ้านะครับ เอาหลุดพอดีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหลุดหลุด อ่าได้แล้วครับแต้มแรกครับ สภาพหมายก็เดิมๆปากฉีกเลยครับ เดี๋ยวครับ ให้ตีตามหญ้าตามอะไรเนี่ยเราสังเกตนะครับ ดูน้ำมันไหวๆไหวๆเนี่ยมีตัวออกมาเป็นกัดแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกของวันวันใหม่นะครับ อ่าส้มนี่ส้มครับผลงานส้มอีกแล้วครับ ไซส์พอดีพอดีแล้วครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ มาแล้วแต้มแรกครับ อีส้มครับอีส้ม ของดีเมืองเพชรนะครับโอ้โหใช้ อาการแห้วนี่ลดน้อยลงนะครับถ้าใช้ส้มนี่ แต้มแรกครับเดี๋ยวพยายามนึกภาพครับเช้าครับมีตัวมีโดนครับหมายเดิมนะครับ ยอด
โอ้ย มันกัดกระโดดเลย ไม่ทันครับมันงับปุ๊บกระโดดเลยครับ โอ้ย ผู้หมายนี่ดุอะไรขนาดนี้นะครับ ดุด้วยปลาก็เยอะนะครับ เราต้องหาจังหวะตีดีๆนะครับดูหมาย ดีๆนะครับ ไซโลครับไซโลครับไซโลครับ โดนเยอะครับโอ้ยไซโลครับโอ้ย ใส่ ขึ้นมาครับโอ้ยโดนแล้วครับโดนจนได้ครับส้มส้มครับ โอ้ย เฉียดโลครับตัวนี้ครับ เอาจนได้ครับ อ่า สภาพหมายเดิมๆครับ อ่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแดดไม่ออกนะครับ ได้แต้มครับ โอ้แต้มสวยแล้วครับสภาพหมายก็เดิมๆครับตามตอตามอะไรเนี่ย ลูกปลาขึ้นเยอะๆนะครับ อุ้ยเหนื่อย กว่าจะได้ หมายแต้มครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ ครับมาแล้วครับแต้มที่สองครับอ่าเฉียดโลครับตัวนี้ เฉียดโลครับ เดิมๆครับสีส้มครับของดีเมืองเพชรนะครับ ก็ยังใช้สีดำอยู่เหมือนเดิมครับ เต็มปากเต็มคำครับสภาพหมายก็เดิมๆครับมีลูกปลาขึ้นเยอะๆเยอะๆเนี่ย เราตีไปเลยครับย้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อาศัยความอดทนครับ ตีย้ำไปย้ำไป ตรงนี้ลูกปลามันขึ้นเยอะแยะเยอะเนี่ย มีตัวไปโดนครับยังไงมันก็ต้องกัดครับ อ่าสายสวยแล้วครับจุดเฉียดโลนะครับ สวัสดีครับอากาศวันนี้ดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแดดไม่ออกตีเรื่อยๆครับสวัสดีครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับมาตัวแล้วครับโอ้ยอยู่แล้วครับโอ้ย มาแต้มแล้วครับ โอ้โหแต้มสวยครับจะรู้จะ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 โอ้ยแต้มสามครับ โอ้ไซส์สวยครับ สภาพหมายก็เดิมๆเลยครับ เห็นมันจิบน้ำไล่ลูกปลาอยู่ก็ เรียบร้อยครับตีสองไม้โดนแล้วครับ อ่า นี่ครับหมายเดิมๆเนี่ยครับมีตัวเป็นโดนครับ เดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ สุดยอดจริงๆ มาแล้วครับแต้มที่สามครับโอ้โหส้มส้มครับ วันนี้อากาศดีนะครับอากาศดีหมายก็ดีนะครับเหยื่อก็ดี แต้มก็สวยครับอ่ามาแล้วอีส้ม โอ้โหเฉียดโลครับตัวนี้ วันนี้แต้มสวยๆกันแล้วสามแต้ม สามแต้มแล้วครับ สภาพหมายก็เดิมๆครับปลาเยอะจริงครับ ปลาเยอะจะจะเคี่ยวสักนิดก็ต้องใจเย็นๆนะครับตีปลาเข้าขอเดียวนะครับพี่ส้มพี่ส้มครับของนี้เมืองเพชรครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับโอ้โห มันอยู่คนเดียว อาการอย่างนี้นะครับหลายๆคน อาจจะเจอกันบ่อยนะครับผมเนี่ยโดนประจำเลยครับแทบจะทุกวันเลย เนี่ยครับอาการฟู่อย่างเงี้ยครับ ค่อยๆไล่นะครับไล่ๆไม่ต้องรีบครับ ค่อยๆไล่ ไล่สายนะครับดึงดึงขึ้นมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปดึงครับปล่อยฟรีตะปูไปเลยครับ เนี่ยผมเจอบ่อยครับ บางทีติดสายไฟมั่ง ติดหญ้าติดอะไรเงี้ยครับมันเป็นสะดุด แล้วมันก็เกิดอาการ <coughs> ฟรีตะปูเนี่ยมันย้อนกลับครับ ค่อยๆไล่นะครับค่อยๆไล่ เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆ ผมโดนจนชินแล้วครับ เนี่ยครับ อาการฟู่ก็จะหายไปครับ เห็นไหมครับหายไปแล้วครับ แล้วเราก็สาวกลับ อย่างปกติครับ ก็ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ครับเดี๋ยวตีติดสายไฟตอนนี้สายไฟมันเยอะครับ โอกาสพลาดมันก็มีบ้างครับ ดีครับเดี๋ยวเจอกันครับ